เดี๋ยวพรุ่งนี้พาแม่ไปหาหมอเสร็จเนี่ยนะ จะรีบกลับเลย กลัวขี้ดินรองเท้าบ้านนอก ไปติดพวกผู้ดี
แม่กับน้องนอนข้างล่างตรงนี้นะ อย่านอนบนฟูกเด็ดขาด ผมเพิ่งทำความสะอาดไป
และพี่ก็ยังมาโกหกนะว่าพี่ไปทำงาน ทั้งๆที่วันนี้เป็นวันหยุดของพี่
เรื่องทั้งหมดเนี่ย มันไม่ใช่อย่างที่คุณคิดคือว่า
คือว่าอะไร เอาไอ้เด็กนี่ออกไปเดี๋ยวนี้
โหแม่ บ้านพี่อาร์ตใหญ่โตขนาดนี้เลยเหรอคะ
ก็พี่เขาทำงานดีเงินเดือนสูง บ้านก็ต้องหลังใหญ่สิลูก มาแล้วมาแล้ว
แม่ ดาว มาได้ไงเนี่ย แล้วจะมาทำไมไม่บอกก่อน
บอกก่อน บอกก่อนแล้วพี่จะไปรับเหรอ ขนาดโทรหาแม่ พี่ยังไม่เคยโทรเลย แล้วนี่ยังไงจะให้ฉันขับแม่เข้าบ้านไหม
เออ เข้ามาก่อนมา
ไปไหม
ฮะ อะไรนะ จะมาพักที่บ้านนี้ตั้ง2 วัน ไม่ได้หรอก
นี่พี่อาร์ต แม่แค่มาหาหมอเพราะว่าหมอนัดตรวจสุขภาพ พี่ไม่ให้แม่พักที่นี่ แล้วพี่จะให้แม่ไปพักที่ไหนล่ะ
คือบ้านของพี่เนี่ยมันไกลจากโรงพยาบาล เอาอย่างนี้ไหมแม่ เดี๋ยวผมไปหาห้องพักใกล้ๆโรงพยาบาล แบบนี้ดีไหมแม่
ก็ได้จ้ะลูก เอาตามที่ลูกบอกนั่นแหละ ลูกจะได้สบายใจ
ไม่ได้นะแม่ พี่อาร์ตจะให้แม่ไปอยู่ในที่แบบนั้นไม่ได้ นี่พี่อาร์ต พี่ลืมไปแล้วเหรอว่า
นะแม่นะ ผมแค่เอาสวนกับที่นาไปจำนอง ไม่ได้เอาไปขายซะหน่อย
พี่เห็นแก่ตัวไปหรือเปล่าพี่อาร์ต พี่เอาที่ดินไปจำนองไม่ผ่อนต้นที่ดินก็ถูกยึดอะสิ
นั่นน่ะสิอาร์ต ที่ดินก็นิดเดียวเองแม่จะเก็บไว้ให้น้องไว้ทำกิน อาร์ตก็เรียนจบมาตั้งสูงเงินเดือนก็เยอะแล้วด้วย
แม่ แต่ผมจำเป็นต้องมีบ้านจริงๆนะแม่ ผมขาดเงินดาวน์ไปแค่นิดเดียวเองอะ ทางแบงก์ก็ไม่ยอมให้ผมกู้เต็มด้วย
พี่ก็ซื้อบ้านที่มันเหมาะกับฐานะพี่สิพี่จะได้ไม่ต้องมารบกวนแม่อะ
ดาว ถ้าพี่ซื้อบ้านหลังเล็กๆเนี่ย ถ้าแม่ไปเที่ยวหาพี่มันก็คับแคบ พี่กลัวว่าแม่จะอึดอัดอะ
งั้นแม่ขอคิดดูก่อนนะ
สรุป แม่ต้องจำนองที่ให้พี่ แล้วทีเนี้ย พี่ก็จะไม่ให้แม่อยู่ที่นี่เหรอ
เออ อยากจะอยู่อยากจะทำอะไรก็ทำกันไปเลย
เดี๋ยวพรุ่งนี้พาแม่ไปหาหมอเสร็จเนี่ยนะ จะรีบกลับเลย กลัวขี้ดินรองเท้าบ้านนอกไปติดพวกผู้ดี
ไอ้ดาวแกว่าใครอะ ฮัลโหลพาเมล่า มีอะไรไหมอ่ะ ทำไมโทรหาตั้งแต่เช้าเลย
พี่อาร์ตวันนี้พี่อยู่บ้านไหมคะ พอดีว่าวันนี้ฉันจะไปทำธุระแถวบ้านพี่ กะว่าถ้าเสร็จจากธุระแล้วฉันจะแวะไปหาพี่อะค่ะ
เออ ผมออกมาทำงานแล้วอ่ะน่าจะกลับค่ำๆ
อืม ไม่เป็นไรค่ะไว้เจอกันวันหลังก็ได้ค่ะ วันนี้เป็นวันหยุดพี่อาร์ตนี่นะ
แม่กับน้องนอนข้างล่างตรงนี้นะ อย่านอนบนฟูกเด็ดขาด ผมเพิ่งทำความสะอาดไป เดี๋ยวผมจะออกไปข้างนอก แล้วจะซื้ออะไรเข้ามาให้กินแล้วกัน
ไปเถอะลูกไม่ต้องเป็นห่วงหรอก แม่กับน้องนอนที่ไหนก็ได้ แค่นี้แม่ก็เกรงใจลูกจะแย่แล้ว
แล้วอย่าลืมที่บอกนะ อย่าเดินออกนอกบ้านเด็ดขาด
รู้แล้วนะพูดย้ำอยู่ได้ อย่าออกไปตายแหละร้อนก็ร้อน พี่จะรีบไปไหนก็รีบไปเลยไป
เออ เข้าไป
เห็นไหมล่ะแม่ แม่ไม่น่าเอาที่ดินให้พี่อาร์ตไปจำนองเลยอะ สุดท้ายก็จบเหมือนกันหมด เหมือนในละครที่หนูดูเลย
แหม นั่นมันในละคร พี่อาร์ตเขาไม่ทำแบบนั้นหรอกลูก
สาธุ ขอให้เป็นอย่างที่แม่พูดเถอะ งั้นแม่ก็พักผ่อนแล้วกันค่ะ เออ คุณเป็นใครเหรอคะ แล้วเข้ามาในนี้ได้ยังไงอะ
ฉันต้องถามแกมากกว่า ว่าแกมาอยู่ที่นี่ได้ไง ดูจากสภาพแกแล้วเนี่ย น่าจะเป็นคนใช้ที่มาจากบ้านนอกใช่ไหม เอ๊ะ หรือว่าแกจะเป็นขโมย ขโมย ขโมยแน่ๆเลย ฉันต้องแจ้งความ
ฉันไม่ใช่คนใช้นะคะ แล้วฉันก็ไม่ใช่ขโมยด้วย ฉันอะเป็น
แล้วแกเป็นใคร หรือว่าแกเป็น เด็กของพี่อาร์ต นี่พี่อาร์ตกล้าพาเด็กที่ไม่มีหัวนอนปลายตีนเข้ามาอยู่ในบ้านได้ไงเนี่ย ออกไป ออกไปเดี๋ยวนี้ ออกไป ออกไป
พาเมล่า นี่มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ ไอ้ดาว แกทำอะไรพาเมล่าเนี่ย
พี่อาร์ต นี่พี่กล้าพาเด็กนี่เข้ามาอยู่ในบ้านเลยเหรอ และพี่ก็ยังมาโกหกอีกนะว่าพี่ไปทำงาน ทั้งๆที่วันนี้เป็นวันหยุดของพี่
พาเมล่า คุณใจเย็นๆก่อนนะ เรื่องทั้งหมดเนี่ย มันไม่ใช่อย่างที่คุณคิดคือว่า
คือว่าอะไร เอาไอ้เด็กนี่ออกไปเดี๋ยวนี้ บ้านแกก็ไม่ใช่
นี่มันเกิดเรื่องอะไรกัน
หนูต้องขอโทษแม่กับน้องดาวด้วยนะคะ ที่หนูพูดไม่ดีใส่ และก็ ยังจะดูถูกน้องดาว
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะหนู มันเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันได้
หนูนึกไม่ถึงเลยนะคะ ว่าพี่อาร์ตยังจะมีญาติอีก เพราะพี่อาร์ตเขาบอกว่า
ผมไม่มีญาติพี่น้องเลยครับ พ่อแม่ผมก็ตายไปหมดแล้ว ผมก็มีแต่พาเมล่านี่แหละครับ ที่ผมรัก และก็รักที่สุดในชีวิตด้วยครับ
ขอบคุณพี่อาร์ตนะคะ หนูขอแค่พี่อาร์ตเป็นคนดี รักฉัน และก็รักครอบครัวของฉัน ไม่เจ้าชู้ แค่นี้ฉันก็พอใจแล้วค่ะ
ครับ ผมสัญญาครับ
พี่พาเมล่าคิดว่า ดาวเป็นเด็กที่พี่อาร์ตพามาบ้าน
ใช่ เรื่องอื่นอ่ะ พี่ยอมรับได้นะ แต่เรื่องการนอกใจ พี่รับไม่ได้เด็ดขาด พี่อาร์ต จะรวยหรือว่าจะจน ฉันไม่สนใจหรอกนะ
จริงๆแล้วพี่พาเมล่าไม่ผิดหรอกคะ เรื่องเนี้ยพี่อาร์ตต้องเป็นคนรับผิดชอบ
ผมขอโทษนะครับแม่ ที่ผมทำแบบนั้นกับแม่กับน้องดาวอ่ะ ผมกลัวว่า ถ้าพาเมล่าเขารู้ความจริง ว่าเราเป็นลูกชาวไร่ชาวนา แล้วเขาจะรับไม่ได้อะครับ แต่ตอนนี้ผมรู้สึกผิดแล้วก็สำนึกผิดแล้วนะครับแม่
แม่ไม่โกรธลูกหรอก ถ้าลูกรู้สึกผิดแล้ว ลูกก็ทำตัวใหม่นะ แล้วแม่ก็เชื่อว่า ถ้าพาเมล่ารู้แล้ว พาเมล่าก็จะไม่โกรธอาร์ตใช่ไหมลูก
ฉันไม่กดพี่แล้วแหละ พี่อาร์ต ฉันเข้าใจนะว่าพี่เป็นห่วง แล้วก็พี่ก็กลัวว่าฉันจะรับเรื่องของพี่ไม่ได้
พาเมล่า นี่แปลว่า คุณหายโกรธผมแล้วใช่ไหม คุณยกโทษให้ผมแล้วใช่ไหม
อืม ฉันไม่รู้ว่าฉันจะตอบพี่ยังไงดีอ่ะ คือ ฉันยังไม่รู้จักพี่ดีพอ และฉันก็ไม่รู้ว่าฉันจะเชื่อใจพี่ได้อีกไหมอ่ะ
พาเมล่า คุณพูดแบบนี้หมายความว่ายังไงอ่ะ
พี่อาร์ต ฉันขอเวลาสักพักนะ คือฉันไม่อยากฝากชีวิตไว้ให้กับคนที่รักแต่ตัวเอง ขนาด แม่กับน้องดาว พี่ยังทำแบบนี้เลย แล้วถ้าฉันฝากชีวิตไว้ให้กับพี่ ฉันกลัวว่าฉันจะเจอเหตุการณ์แบบนี้อีกอะ
พาเมล่า ผมขอโอกาสอีกสักครั้งนะ นะ ผมขอโอกาสอีกสักครั้งนะ พาเมล่า พาเมล่า